เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้นชัยถึงแพ้เป็นสเกมผู้เราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชกเขาแข่ง แม้จะล้ม Kuroko Toy Shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ สวัสดีครับผมมาพบกับเกม Slam Dunk Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฮะเซิร์ฟไทยของเราครับผมได้เอากิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วครับผมนั่นก็คือกิจกรรมนี้เลยครับผมกิจกรรมบ่อปลานั่นเองครับผมโอ้โห จะเกลือหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะฮะแต่ที่แน่ๆผมเปิดครับผมใช้500เพชร10นะฮะซื้อนะฮะคันเบ็ดไป10อัน500เพชรเนี่ยได้ปลาขาวล้วนๆเลยครับผมสิ่งที่ต้องการของผมตอนนี้นั่นก็คือเสื้อของ Rukawa นั่นเองครับผม เดี๋ยวผมจะลองเติมคูปองครับผม300บาทครับผมคูณ2ดูนะฮะมาดูกันว่า300บาทของผมเนี่ยจะได้อะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปเติมคูปองกันก่อนแล้วครับผมแล้วก็มาเปิดกันเลยครับผมว่าจะได้อะไรกันครับผม let's go ครับ โอเคครับผมได้ทำการเติมคูปองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม300บาทคูณ2ฮะก็ได้มา990คูปองแบบนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปจัดการซื้อเบ็ดตกปลาที่ร้านค้ากันได้เลยครับผมขอซื้ออันนี้ก่อนนะฮะอยู่ในนะครับผมโปรฮะวันละ10บัตรฝึกมันจะขายที่20นะครับผมเอามาก่อน10อันนะครับผมเป็น นะฮะ200คูปองเหลืออีก700นะฮะ90คูปองซื้ออันธรรมดานะฮะ30คูปองเนี่ยจะได้สักกี่อันฮะมาดูกันครับผม ได้มาทั้งหมดครับผม26คูปองครับผม26เบ็ดตกปลาไม่ใช่26คูปองนะฮะเหลือแค่10คูปองเองครับผมรวมทั้งสิ้นตอนนี้ครับผมมีเบ็ดตกปลาอยู่ที่36อันครับผมราคา300บาทคูณ2นะฮะมาดูว่า36อันเนี่ยผมจะได้เสื้อ Rukawa ไหมครับผมมาดูกันได้เลยฮะคลิกอันแรกเลยครับผม แม่ ได้อะไรโอ้โหปลาขาวโอ้โห มาอันแรกก็เกลือเลยครับผมปลาขาวอีกแล้วพ่อเอ๋ยเองจะไม่ให้อะไรแก่ข้าบ้างเลยเหรอดีนะ เติมก็ไม่ใช่ย่อยนะปลาขาวอีกแล้ว โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วฮะ เรียบร้อยปลาขาวอีกแล้วครับผมอ่ะไปกันต่อครับผม ปลาขาวอีกแล้วครับผม 6อันปลาขาวล้วน เรียบร้อยฮะเหลืออีก30เบ็ดครับผมไปกันต่อครับผมขอให้ได้สักอันเถอะชมพูมาแล้วครับผมอันแรกของเรานะฮะโอ้โหนะครับผมดูกันต่อฮะ ปลาขาวอีกแล้วขอปลาแดงหน่อยเถอะพ่อคุณ28อันที่เหลือโอ้โหขาวล้วนเลยฮะ โอ้ โหไป ไปขาวอีกแล้วครับผม กลิ่นเค็มๆนี่มาแต่ไกลเลยครับผม ขาวอีกแล้ว เอาแดงมาให้ผมหน่อยเถอะผมอยากได้เสื้อนะครับผมขาวอีกแล้วครับผมโอ้โห ขอแดงหน่อยเถอะ ไป โอ้โหขาวล้วนขาวล้วน <laughs> ไม่รู้จะชมยังไงแล้วครับผมดีน่าสุดที่รักครับดีน่าจ๋า เอาปลาแดงมาให้ผมหน่อยดีน่าจ๋า สีแดงออกหน่อยเถอะโอ้โหชมพูออกอันเดียวออกก่อนออกก่อนออกก่อน แล้วก็กดเข้าใหม่ดูครับผม มาห้องนะโมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมเพียง มาเพื่อสวดมนต์แล้วจะได้นะครับผม ไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> ปลาขาว โอ้โห มา ขาวล้วนขาวล้วน เค็มมาแต่ไกล โอ้ยขาวอีกแล้ว เรียบร้อยฮะ โอ้ยหนอขาวอีกแล้ว โอ้โหเกลือเกิน31ชิ้นเนี่ยออกชมพูแค่ชิ้นเดียวนะฮะ โอ้โห พระเจ้าจอด โอ้ยขาวล้วนนะฮะมันไปไหนหมดในปลาแดงเนี่ย ไปชมพูออกอีกหนึ่ง โอ้ตายละ10อันสุดท้ายละ10อันสุดท้ายมา โอ้โหอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชนะสัมปันโนสุกโตโลกวิทูลุโตโลปุริเสรภาษาลิสัทธาเทวนุสารพุทโธภควาติมา10อันสุดท้าย จะได้ไหม ขาวล้วน โอ้โหตาย300พี่300ลูกเพี้ย300ลูกเพี้ย แดงออกหน่อยเถอะ โอ้โห ตายแล้ว ขาวล้วนขาวล้วนชิ้นสุดท้ายแล้วออกหน่อยเถอะออกหน่อยเถอะโอ้โห โอ้โหถ่ายแล้ว300เลยนะพ่อคุณ พัก3ชิ้นสุดท้าย มา แดงหน่อยเถอะโอ้โห จะไม่ให้อะไรตอบแทนโอ้โหกูบ้างเลยเนี่ยดีน่า โอ้โหเรียบร้อยสิครับผม44ชิ้น ชมพู2โอ้โห เกลือล้วนๆนะฮะ สรุปนะครับผม300 บาทปลิวไปกับสายลมครับผมโอ้ ขาดทุนย่อยยับครับผม ขาดทุนย่อยยับครับหยาบทุนย่อยยับครับผม โอ้โหไป ขาดทุนย่อยยับครับผม อ่ะ โหเสื้อนี่ตั้ง400อันน่ะโอ้โห เฮ้ยได้อยู่ได้มาอีก4อัน เอาละเอาละเอาละพอจะมีลุ้นหรือเปล่าฮะพอจะมีลุ้นหรือเปล่าฮะ พอจะมีลุ้นหรือเปล่าฮะ4อันสุดท้าย นะโมนะโมชมพูโอ้โห เนาะ นะโมนะโม4อันสุดท้ายโอ้โห2อันสุดท้าย มาสี่อันแดงอ่ะโอ้โห อะไรวะ โอ้ยอันสุดท้ายแล้วมา โอ้โหเจ็บหนักเลยครับผม สรุปครับผมเกลือล้วนๆครับผม300 บาทครับผม ก็ขอบคุณนะฮะติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปครับผมการพามาเติมฮะเติมบ่อปลาเพื่อเอาเวทนะฮะมาเอาเสื้อลูกว่าแต่ไม่ได้สมใจหมายเลยครับผม300 บาทเกลือครับผมขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ
เมื่อความมืดครอบงำเจ้า ก็จะทำให้เจ้าไม่รู้จักพอ
จัดมาอีกแล้วอีก 1,400 คูปองครับผมโอ้ยรอไปอีก400กว่าบาทโอ้โหรวมแล้ว2เซตเนี่ย700นะครับผมโอ้โห ไหนๆก็มาแล้วเนาะเราต้องให้ เราต้องจัดเสื้อให้ได้นะครับผมไป โอ้ยตายแล้วไปจัดมาอีก47ครับผมชิ้นไปครับผมอันนี้ผมจะเปิดรัวๆเลยนะครับผมไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ โอ้โหไป ไป ขาว จะขาวหมดทั้งแบบ100 ชิ้นก็ให้มันรู้ไปดิ โอ้โห ดวงมันจะไม่มีเลยหรือไงเนี่ย ตายแล้วชมพู แดะขาวโอ้ยจะพูดแดง ชมพู ขาว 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 ขาววาย รัวๆเลยฮะ <laughs> ไป ขาว ขาวตายแล้วขาว ขาว ชมพู ชมพูมาแล้วชมพูเริ่มมาแล้วชมพูเริ่มมาแล้วรัวๆแล้วชมพูรัวๆแล้วต้องมาแดงสักทีดิ โอ้ชมพูรัวๆแล้วพ่อชมพู9 ชิ้นแล้วอะ โอ้โหแดงสักทีสิพ่อโอ้โห หนอหนอหนอป๋า ขอแดงหน่อยชมพู ขาว ขาว ชมพูป๋าจะ100 ชิ้นแล้วพ่อเอ๋ยจะไม่ออกแดงให้สักตัวเลยให้กูอะของกูสักตัวเลยอะ โอ้โหขาว ชมพู โอ้โห ขาว โอ้ โอ้ พอกันทีดีนะ โอ้อันนี้ไม่ใช่กาชาแล้วพ่อ97 ชิ้น โอ้โห ยอม โอ้โห โอ้โหไม่รู้จะโอ้โหยังไงแล้วนะ โอ้โห ยังค้างอยู่ครับ ผมยังรู้สึกค้างอยู่เลยฮะ โอ้ หมดคำซีว่าวครับผม เอ้ยนอ50 60อ่ะนี้250 700แล้วอ่ะ700 800 900ขอเซตสุดท้ายแล้วกันเราผมจะไม่เปิดเลยละผมจะไม่เติมอีกแล้ว ดีหน้าถ้า อันนี้แล้วนะอันนี้คือเซตสุดท้ายแล้วนะถ้ายังไม่ให้นะยังจะหวังจะได้จากเงินจากกูแล้วนะดีหน้านะ โอ้ตายแล้ว 9 ชิ้นนะ ขาว ขาว โอ้โห ชิ้นที่100โอ้ย เรียบร้อย106 ชิ้น ไม่ได้เลยครับผมโอ้ยอมครับผมยอมนะฮะ โอ้ครับผมไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวเรามาคิดนะฮะ ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราเสียไปกับมันเท่าไหร่ครับผม เกลือล้วนๆนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวผมขอเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาก่อน299ครับผมบวก149บวก429 877 บาทครับผมกับเซตนี้ฮะไม่ได้อะไรเลยเสื้อก็ยังไม่ได้ครับผมบอกกันดีๆนะ ผมพูดจริงๆแล้วโอ้โห เอ้ยเรียบร้อยฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมปลอบใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ